สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมุสกู่สุคนยินดีดต้อนรับเขาสูสองผู้น่าผู้ใจวันนี้ผู้น่าผู้ใจบริเวณไปไซน์นอมาเด่นหานเอือสิมาเกียมคลองสิงไปยล้ายบุญอยู่แถวบ้านนี่แหลที่สามที่สี่ต่อสมาเกียมคลองปลาายสมาเห็ดหัวกุ้งหอยังนินนะตอนนี้ยห Bear, มหันปิงแบร์แล้วก็มีตำส่งนอเดสเปนไทยบรรยากาศข้องหานเต็นในเบิร์นทุกคนไกลไปไกลมากไปจำประซากมาอุมอดมเนยเดอร์ยกลซีแยกมากกันเลเยตอนนสเปนไทยบุญเนาะบ้านต่อเนื่องพี่น้องภาก็อยู่นาะห พิงเบะซ้ายร่มเย็นกลยไปกลมาอุดินุนเนี่ยเล,กลยกายสีแหนะมากน้อยหนึ่งกับแมนเนาะแล้วก็สี่สำคัญกับมีหานตาสมเสบเนาะพี่นอ้องนี่ก็คืออาหารท้องเพลินเจ๊ปุ้ยตำเสบสามหนังสือยังสาวเจเมเขาไปบังตัวเองไงเด้อแล้วลก็สิมีหน้านอกประเทศหน้าขายก็คือมีสาไทยสาเขียวแล้วก็หน้ามะพร้าว แต่ก็มีบอลน,นางเนาะลูกค้าแต่ก็ต้องเดิมนี่กายสีแยบมาหน่อยหนึ่งกับเม่์เนะาะฝากพ่อแม่พี่น้องมาอุดหน,น,นุนเนเธอจ้า,จาต่ำสมเสียบเจ๊ปุ๋ยแล้วห้าสิบเก่าเบสหัวก,กุ้งแล้พี่น้องจะเจอกันฝากพ่อแม่พี่น้องไปเรีนบุญวันที่สามที่สี่บาทอาจารย์เป่งเนาะเขาสิลงขายของอยู่ฮะกับเอือยเยอ,อแล้วต่ำแต่เด็กแต่สาวนเนาะ มันตอนนี้นนนก็ไปนอนากสุนมาเห็ดหวังกูบเอาไปถอดท้ายเหมืองบุญนุน่ดูเห็นไมตาสองแสกมันตะวน่าไม่ไหน,นไกุนป้ปลาทำมาจิดด่ละ่ะตอนนี้ยูหันปิงแบแด้วจ้า มาหัจอกเก็ดหัเวเห็ดหวกลวงไปถอดคายตโตนั่ะตัดตัดไม่ออกนะว่าคือาวข้คิดยังไม่าใหม่ใช่ไหมไอ้ที่ หันตามสมเดี่สายโรงเรียนแล้วก็สิ่งันธุฝาเอาบรรพุดะนี่ฝาอีกแบบนกาจะราาในาคาต่ออน่าได้เห็นเ้ออกัน กรอบด้วย,ยนัน้ด้วยยังกรอบด้วยข้างนอกด้วยดีเซ่

วัน้การังใครเนี่รอน้องพอ่วันจะเหมือนลุกลุกลุกแดดให้ใส่มาใส่ระยาตัวมาลุกเหมนเลนุ่บอกว่าจะเป็นแม่ล่ะลุก ก็เนนลยเอาเลยน้นี่น้อคือหัวกลุ่มน้นจ้าเราไปถอดค้ายงานบุญมันีะไรงกว่าบุญซาวนี่คือจากห้องหันปิ่งเบเนาะเกลือปูนาาเองเนาะพ่านแก่แล้วเมืงน,นึ่งมันผู้มันบาดเื่อไรมันกินมือมัน ไปขายงานนี่ฮะงานบุญอาจารย์ครับมันเอาจารย์แปลงนี่บอก,บกอาาโอ้มันเกิดผักพ่อแม่พี่น้องไปอุ้มน,นุ่นปูน่าเลยเด้อก็บเบื่อจะพักกันไปขายตำสมปิงเอ็นเหล้าเบียร์ย่างข้าวี่แหละมีลำงลำเหลืองบออยูก่ไกลๆเนาะทางไปจำปลาสากบ้านน้องหอยปลาซากมากับกากเทียมของไหวเป็นที่สามลงมีถอดหัวกุ้งมีปิงเอ็นตำสมเยอบ่างไอยกรสมัยเนาะมันเลเนาะ นี่คือหันปิงเบะจ้าผักเพียงมันมีน่องวุ้นนุ่นนี่เด้อรัานจ๋าเขาเช็ยหัวกุ้งแล้วเนาะพี่น้องกันมากินขาวมากินข้าวมั่งกันเด้อจ้าาก็ไม่พี่น้องไปวุ้นนุ่นอยู่บัดอาจารย์เปรตเงาะสีโรงคายเมื่ที่สามมีตำโสมปิงเย็นเหลาเบียร์ยังไงคลิปนี้บุนาจะไววสมีก็น้องพี่น้องผักเพียงม่พี่น้องทิดตามทิดตามบุนาไล่์เขาเบิ่งกูุนาเล่ยเด้อเซตันไม่ขอบกรคลิบหนาสบายดีบ๊ายบาย